สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมยในวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไร ไปดูกันเลย วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องประโยค ประโยคก็คือถ้อยคำต่างๆที่เรานำมาเรียบเรียงแล้วมีใจความที่สมบูรณ์ อ่าเรามาดูลักษณะของประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานและกริยาในประโยคไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ก็มีใจความที่สมบูรณ์ก็เรามาดูตัวอย่างประโยคเช่น ผมนอนหลับคำว่าผมเป็นประธาน นอนหลับเป็นกริยาเห็นไหมคะไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ต่อไปประโยคต่อไปบอกว่าพี่ว่ายน้ำคำว่าพี่เป็นประธานว่ายน้ำเป็นคำกริยาพี่ว่ายน้ำเป็นประโยคสองส่วนที่มีใจความสมบูรณ์ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ต่อไปเรามาดูประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรมในประโยคเช่น ตำรวจจับโจร ตำรวจเป็นประธานจับเป็นกริยาและโจรเป็นกรรม เห็นไหมคะประโยคนี้ต้องมีกรรมมารองรับจึงจะมีใจความที่สมบูรณ์ต่อไป ฉันไปสวนสัตว์ฉันเป็นประธานไปเป็นกริยาสวนสัตว์เป็นกรรมอ่าเมื่อมีกรรมมารองรับจึงจะเป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์อ่าประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยประธานกริยากรรม ต่อไปเรามาดูประโยคเพื่อการสื่อสารประโยคเพื่อการสื่อสารแบ่งออกเป็นห้าชนิดชนิดแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่มีเนื้อความบอกให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นประโยคที่บอกให้เรารู้นะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ตัวอย่างประโยคเช่น วัวยืนเล็มหญ้าในสวนประโยคนี้บอกเราว่าวัวยืนเล็มหญ้าในสวนเห็นไหมคะเมื่อกี้ keyword ของมันก็คือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใครในที่นี้ก็คือวัวทำอะไรยืนเล็มหญ้าที่ไหนในสวนนั่นเอง ต่อไป ฉันชอบไปโรงเรียน ฉันชอบไปโรงเรียนอ่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร keyword ของมันดูเลยใครในประโยคนี้ก็คือฉันทำอะไรชอบไปโรงเรียนต่อไปประโยคต่อไป เสืออาศัยอยู่ในป่าลึกอ่าเป็นการบอกเราว่าเสืออาศัยอยู่ใน ป่าลึกเป็นประโยคบอกเล่า ต่อไป แม่ไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอ่ะใครในที่นี้ก็คือ แม่ทำอะไร ไปซื้อกับข้าวที่ไหนที่ตลาด ลองดูตามนี้เลยนะ ประโยคต่อไปบอกว่าหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้เห็นไหมคะ เป็นประโยคบอกเล่า ต่อไปฉันซื้อเค้กวันเกิดไปให้พี่ ลักษณะของประโยคบอกเล่าก็คือเป็นการบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นั่นเองสำหรับประโยคบอกเล่า ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคชนิดที่สองของประโยคเพื่อการสื่อสารนะ คือประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธก็คือประโยคที่มีเนื้อความไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับนะ มักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ เป็นต้น keyword ของประโยคปฏิเสธนะ คือคำว่า ไม่ ไม่ได้ และ ไม่ใช่อ่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยค เช่น ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ เห็นไหมคะ มีคำว่า ไม่ได้ เป็นการปฏิเสธ เป็นการบอกว่า ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะ ต่อไปประโยคนี้บอกว่า เขาไม่ชอบกินผัก เห็นไหมคะ มีคำว่า ไม่ เขาไม่ชอบเป็นกินผัก อ่ะ เป็นการปฏิเสธว่าเขาไม่ชอบกินผัก ต่อไป น้องฉันไม่ชอบแปรงฟัน น้องฉันไม่ชอบแปรงฟัน เห็นไหมคะ ประโยคนี้มีคำว่า ไม่ อ่ะ ปฏิเสธว่าน้องฉันไม่ชอบแปรงฟัน ต่อไปประโยคชนิดที่สามของประโยคเพื่อการสื่อสารนั่นคือประโยคคำถาม ประโยคคำถามก็คือประโยคที่ เป็นการถามเพื่อต้องการคำตอบ เป็นประโยคที่เราใช้ถามเพื่อต้องการคำตอบมักจะมีคำว่า ใคร อะไร ทำไม ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ ตัวอย่างประโยค เช่น เธอเลี้ยงปลาอะไร เห็นไหมคะ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบว่าเธอน่ะเลี้ยงปลาอะไร อ่ะ เมื่อเราถามไปแล้วใช่ไหมอ่ะคนที่จะตอบเราก็จะตอบเราว่าเขาน่ะเลี้ยงปลาอะไร เช่น ปลาทอง แบบนี้เป็นต้น อ่า ประโยคต่อไป แมวอยู่ที่ไหน เห็นไหมคะ มีคำว่าที่ไหน keyword ของมันที่คุณครูบอกไว้ แมวอยู่ที่ไหนก็เป็นประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบเหมือนกันว่าแมวเนี่ยอยู่ที่ไหน ต่อไป ทำไมเด็กๆชอบกินขนม เห็นไหมคะ มีคำว่าทำไม อ่า keyword ของมัน ทำไมเด็กๆชอบกินขนม เป็นการถามเพื่อต้องการคำตอบว่าทำไมเด็กๆชอบกินขนมนะ ต่อไปประโยคชนิดที่สี่แล้วของประโยคเพื่อการสื่อสารนั่นคือประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องคือประโยคที่มีเนื้อความเชิญชวน เชิญชวนนะ เชิญชวนให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มักมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย วาน อ่า ประโยคขอร้อง เวลาที่เราขอร้องคนอื่นให้ทำอะไร หรือเชิญชวนให้เขาทำอะไร เรามักจะใช้คำพูดที่เป็นยังไงคะ เป็นคำสุภาพ มักจะมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย วาน เราไปดูตัวอย่างประโยค เช่น กรุณาทิ้งขยะให้ถูกที่ เห็นไหมคะ มีคำว่า กรุณา อ่า กรุณาทิ้งขยะให้ถูกที่ ต่อไป โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด เห็นไหมคะ มีคำว่า โปรด เป็นประโยคขอร้อง โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ต่อไป ช่วยเปิดประตูให้ฉันที อ่า เป็นการขอร้องให้ อ่า เขาเปิดประตูให้ฉันที ช่วยเปิดประตูให้ฉันที นี่ มีคำว่าช่วย ต่อไปประโยคชนิดที่ห้าของประโยคเพื่อการสื่อสารคือประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งก็คือประโยคที่มีเนื้อความบังคับ อ่า ประโยคคำสั่งก็คือบังคับหรือสั่งให้ทำเลยนะ มักจะใช้คำว่า จง อย่า ต้อง ห้าม ประโยคขอร้องกับประโยคคำสั่งใกล้เคียงกันนิดเดียว เพียงแต่ประโยคขอร้องจะใช้คำพูดที่สุภาพกว่า เรามาดูตัวอย่างประโยคคำสั่งนะ เช่น ห้ามขับรถออกนอกเส้นทาง เป็นการสั่งเลยว่าห้ามขับรถออกนอกเส้นทางนะ ต่อไป จงข้ามถนนตรงทางม้าลาย เป็นการบังคับว่าให้ข้ามถนนตรงทางม้าลายนั่นเอง ต่อไปประโยคสุดท้าย ทุกคนต้องเงียบ อ่ะ สมมุติว่าเด็กๆอยู่ในห้อง เมื่อคุณครูบอกว่าทุกคนต้องเงียบ เด็กๆก็จะต้องเป็นยังไงคะ ทำตามคำสั่งของคุณครู เด็กๆก็จะต้องเงียบ อ่า จบแล้วสำหรับเรื่องลักษณะของประโยคและประโยคเพื่อการสื่อสาร ทีนี้คุณครูจะทวนให้ก่อน ประโยคสองส่วน คือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานและกริยาในประโยค ส่วนประโยคสามส่วนจะประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรมในประโยค ส่วนประโยคเพื่อการสื่อสารประกอบไปด้วยประโยคทั้งหมดห้าชนิด ประโยคชนิดที่หนึ่งก็คือประโยคบอกเล่า ชนิดที่สองคือประโยคปฏิเสธ ชนิดที่สามคือประโยคคำถาม ชนิดที่สี่คือประโยคขอร้อง และชนิดสุดท้ายคือประโยคคำสั่ง ยากไหมคะสำหรับเรื่องประโยค เมื่อเด็กๆเรียนจบแล้วศึกษาเรื่องประโยคจบแล้ว อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้อย่างแน่นอน สู้ๆนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป เราจะมาดูกันว่าคุณครูจะมาสอนพวกเราเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ คุณครูต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย